สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ก็อันนี้จะเป็นการทำนายดวง เดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะเป็นภาพรวมเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย ภาพรวมของชาวราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ใบแรก หกไม้เท้านะคะ ห้าเหรียญ Tower อ่า ไพ่ Emperor นะคะ ภาพรวมเดือนนี้ เหมือน อ่า เรื่องงานน่ะ กำลังจะดีขึ้นแล้ว แต่เรื่องที่ไม่ดีคือเรื่องการเงิน คุณอาจจะประสบปัญหาการเงินบางอย่าง อาจจะแบบว่ามีคนมายืม แล้วก็ไม่คืน บอกว่าจะคืนแต่ก็ไม่คืน หรือว่ามีคนเอาเรื่องมาให้ ทำให้คุณจะต้องแบบเสียเงิน จ่ายเงินแทนเขา อะไรอย่างเงี้ย ให้เรามาระวังนะคะ ดูจะเป็นปัญหาการเงินที่ใหญ่ทีเดียว ต่อให้เรื่องงานแบบ มันกำลังจะดีขึ้น คือแบบค่อยๆดีขึ้นแล้ว เออ อาจจะได้กลับไปทำงาน หรือเริ่มได้เงินเดือน หรือสถานการณ์เรื่องงานแบบปกติอะ แต่เรื่องเงินต้องระวังมากๆเลยนะคะ เดือนนี้เนาะ เอ่อ แล้วก็อาจจะ มีปัญหาในการแบบใช้เงินไปกับการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ อ่า หรือแบบว่าซื้อของเครื่องใช้ในบ้านพังเงี้ย ต้องซื้อใหม่นะคะ ก็ให้ระวังเน้นๆคือเรื่องเงิน แล้วก็ อืม อย่าให้ใครยืมเงินจะดีกว่านะคะ ถ้าให้ไปแล้วก็นะ ก็ต้องทำใจนิดนึงว่ามีแววที่จะไม่ได้คืนสูงทีเดียวนะคะ จนทำให้เราแบบ กลายเป็นหมุนเงินไม่ทันน่ะ อืม ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วย แต่ก็ถ้าภาพรวมอื่นๆก็ถือว่าเรื่องงานก็กำลังดีขึ้นแล้ว ปัญหาอะไรต่างๆก็ กำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ยกเว้นเรื่องเดียวเรื่องเงินเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ เจาะเรื่องเงินกันดีกว่าว่าปัญหามันจะขนาดไหนนะคะ โอเค ต่อมาเรื่องการงาน มาดูการงานกัน สี่ถ้วย สามถ้วย ราชินีดาบ ไพ่จัดเมนนะคะ อ่า เรื่องงานถือว่ากำลังดีขึ้นจริงๆนะคะ อาจจะ มีติดขัดบ้าง สะดุดไปบ้าง เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็กำลังดีขึ้น ถ้าคนทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย ถือว่า อาจจะไม่ได้เงินเท่าเดิม แต่ก็ยังได้งานคืน หรืออาจจะได้กลับไปทำงานเป็นปกตินะคะ ส่วนคนที่ อ่า เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็ต้องควบคุมดูแลอะไรหลายๆอย่างเหนื่อยมาก ก็เข้าใจแหละคุณอาจจะเหนื่อยมาตั้งแต่เดือนก่อนด้วยซ้ำนะคะ แต่เดือนนี้ก็ยังจะต้องแบบวางแผนดูการตลาดอะไรให้ขาดเนี่ย แต่อะไรอะไรมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ เหมือนงานหรือออเดอร์อะไรเงี้ย ก็เริ่มเข้ามาแล้ว บางงานอาจจะยังไม่ได้แบบ ถูกใจคุณ คือแบบไม่ได้อยากทำขนาดนั้น แต่ก็ขอแนะนำว่าให้รับไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยมันก็ยังได้เงินนะ หรือบางงานแบบ ได้เงินไม่เยอะ ไม่คุ้มอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้รับๆไปก่อนนะคะ มันก็กำลังจะค่อยๆดีขึ้นแหละ ขอแค่อย่าไปเลือกงานอะไรมากมายนะคะ ส่วนคนที่ทำฟรีแลนซ์นะ ก็ ถือว่าก็กำลังจะดีขึ้นเช่นเดียวกันนะ งานแบบอาจจะค่อยๆมาไม่ค่อยถูกใจ แต่มันก็เริ่มกลับมาดีขึ้นสถานการณ์ต่างๆ มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ อาจจะไม่ได้ดีแบบตูมตามนะ แต่ก็ถือว่ามีงานเข้ามาแล้วก็สบายใจแหละเนาะนะคะ เรื่องงานก็ประมาณนี้นะ <coughs> ต่อมาสำหรับคนที่ตกงานหรือยังหางานใหม่นะคะ มาดูกันว่ามีโอกาสจะได้งานใหม่ไหมในเดือนนี้นะคะ เด็กถือดาบนะคะ อ่า เจ็ดถ้วยนะคะ หกถ้วย แล้วก็ไพ่ The Lover นะคะ อ่า บางคน ยังไม่ได้ออกจากงานหรอก แต่อยากหางานใหม่เนาะ คุณก็ลังเล ลังเล จะไปดี ไม่ไปดี ไปดี ไม่ไปดี คนที่มีงานอยู่ ดูว่าดูแนวแล้วคุณไม่น่าออกหรอก เหมือนแบบต่อให้ใจอยากจะหางานใหม่ก็ตาม คุณก็ลังเลอยู่ตรงเนี้ย คิดไปคิดมาก็ไม่ไปนะคะ แต่คนที่ เอ่อ กำลังตกงานหรือกำลังแบบหางานจริงจังนะคะ ก็มีตัวเลือกเยอะมากเลยนะคะ เหมือนตอนนี้คุณคิดเยอะคิดแยะไปหมดเลยว่า เอ๊ะ จะทำอะไรดี อันนั้นก็น่าสนใจ ก็เห็นหรือบางคนก็แบบ จะทำงานแบบเดิมไหม หรือเปลี่ยนแนว หรือไปทำสิ่งที่ชอบจริงๆนะคะ ก็จะสับสนวุ่นวายอยู่ตรงนี้แหละ แต่ก็สุดท้ายแล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะ อาจจะแบบว่ามีคนอาจจะหาเองด้วยหรือมีเพื่อนมาแนะนำชวนไปทำ หรือแฟนคนรักชวนไปทำอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสได้นะคะ หรือไม่ก็สุดท้ายแล้วต่อให้คุณแบบคิดสละตะคิดแบบ จะไปดีไหม จะทำดีไหม มันจะ work ไหมนะคะ สุดท้ายแล้วไพ่บอกว่าคุณจะได้งานที่คุณชอบ คุณงานที่คุณแบบสนใจอ่ะ อาจจะไม่ได้มองเรื่องแบบ ได้เงินเท่าไหร่ หรือแบบว่า งานเก่าทำอะไรมา ไม่รู้แต่ฉันไม่ชอบแต่งานใหม่เนี่ย จะเป็นงานที่แบบฉันอยากทำ ฉันชอบ อยากลองทำอะไรแนวๆนี้นะคะ ก็ถือว่า โอกาสได้งานใหม่ก็มีสูงทีเดียวนะคะ แต่ขอแค่อย่าคิดมากคิดเยอะจนแบบว่า เขาได้คนไปแล้วนะ ก็อย่าไปคิดเยอะถึงขนาดนั้นนะคะ รีบๆส่งไปเนาะ โอเค ต่อมาอันนี้เรื่องการเรียนสำหรับคนที่ สอบแข่งขัน ชิงทุน ต่างๆนานาใดๆนะคะ มาดูกันว่าจะได้ไหมสอบแข่งขันครั้งนี้ อ่า ราชาเหรียญนะคะ High Priestess นะคะ หกเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ รู้สึกว่า เป็นการ ถามว่ามีโอกาสได้ไหม ได้นะ แต่ดูเป็นอะไรที่จะต้องใช้เงินมากๆทีเดียวอะ กับที่เนี่ย กับการสอบแข่งขัน ต้องใช้เงิน เอ่อ เหมือนเงินจะเป็นใบนำทางให้คุณน่ะ คุณถึงจะได้นะ หรือมองง่ายๆ ถ้าใครแบบสมัครเรียนโรงเรียนเอกชนอย่างเงี้ยนะ หรือมหาลัยเอกชนนะ ได้แน่นอน เพราะเขาใช้เงินนะ ส่วนใครที่แบบว่า เอ้ย ทุนทรัพย์ไม่ถึง คุณก็ต้อง เค้นความสามารถออกมาสู้จริงๆนะ ถึงจะได้นะคะ แต่โอกาสที่จะได้สูง แต่ใครที่เหมือน มีเงิน support อยู่แล้วอะ ก็จะยิ่งมีโอกาสได้มากไปอีกนะคะ อันนี้แม่หมอก็ไม่ค่อยอยากทายหรอก เพราะมันดูแบบเป็นการดูคอร์รัปชัน ดูการใต้โต๊ะมากอะ แต่แบบ ที่ที่คุณสมัครดูคู่แข่งคุณใช้เงินกันจริงๆนะ ประมาณนี้นะคะ แต่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ น้องๆหนูๆ เราไม่ควรจะคอร์รัปชัน เงินใต้โต๊ะใดๆอะไรทั้งสิ้นนะคะ โอเค <coughs> ต่อมาเรื่องการเงิน มาดูเรื่องเงินกันดีกว่า เจ็ดไม้เท้านะคะ สี่ดาบนะคะ สิบเหรียญนะคะ Justice นะคะ เรื่องเงิน ถือว่าดีขึ้น นะคะ อ่า ปัญหาเรื่องเงินอาจจะ มันก็ยังมีติดปัญหาอยู่แหละ แต่ไพ่ความยุติธรรมเขาขึ้นนะ ถ้าคุณแบบ รู้สึกว่าคุณทำถูกแล้ว คุณไม่ได้ผิด เอาบางคนอาจจะมีเรื่องแบบว่า เขาเรียกว่าเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล มีเรื่องฟ้องร้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณถูกคุณไม่ผิด อ่า คุณมีโอกาสชนะ และได้เงินก้อนนี้มานะคะ สูงมากทีเดียวเนาะ กับบางคนอาจจะไม่ได้มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ก็มีโอกาสได้เงินก้อนมาทีเดียว ดูเป็นเงินก้อนใหญ่ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนนะคะ แต่ถือว่าเป็นก้อนจริงๆ มาเป็นเงินก้อนนะคะ ก็ ระวังหมดไปกับเรื่อง สุขภาพ การเจ็บป่วย หรือการแบบ ช่วยเหลือคนอื่นเนาะ ก็ ลิงก์ไปกับไพ่ภาพรวมเนาะที่ให้ระวังเรื่องการเงิน คุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับ สุขภาพของตัวเองหรือสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้ ก็เลยทำให้แบบดูเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนักนะคะ หรือหนี้สินอะไรต่างๆที่แบบว่ารายล้อมให้คุณจะต้องแบบ ต้องช่วยเหลือของคุณก็มียังจะต้องมาช่วยเหลือคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าข้อดีก็มีก็คือตรงที่ คุณก็ยังจะมีเงินก้อนเข้ามา แต่มันอาจจะไม่ได้มา แก้ปัญหาที่คุณเจออยู่แบบให้หมดไปอะ แต่ก็ถือว่ามันดีในแง่ที่แบบ มันก็แบ่งเบาไปได้บ้าง นะคะ ก็เรื่องเงินก็แนวๆนี้มีเข้ามาแหละ แต่ ภาระก็เยอะนะคะ ทางที่ดีก็ อย่าให้ใครยืมเงินจะดีกว่านะคะ ไม่งั้นก็ ความทุกข์มันก็จะมาตกอยู่ที่คุณนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณใจดีคุณอยากจะช่วยเขาก็ ก็ไม่ว่ากันนะ มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะ จะมาใจร้ายไม่ให้ก็ ก็แล้วแต่ แล้วแต่คนนะ แม่หมอไม่ตัดสิน อะไรอยู่แล้ว ไพ่ก็ไม่ได้มาตัดสินคุณ อยู่แล้ว ก็ให้แค่คำแนะนำเฉยๆนะ โอเค ต่อมา มาเรื่องสุขภาพ <coughs> อ๋อ เรื่องโชคลาภก่อน มาดูกันว่าชาวมิถุนจะมีโชคลาภไหมเดือนนี้นะคะ เก้าเหรียญ สองดาบ ไพ่สเตรนนะคะ และก็ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ถามว่าโอกาสมีโชคลาภไหม มีนะคะ มีอยู่ทีเดียว อาจจะได้เลขมาจาก ถ้าสำหรับสายเสี่ยงนะ อาจจะได้เลขจากคนที่อายุน้อยกว่า หรือมีคนแบบ มาบอกโชคบอกลาภอะไรคุณนี้นะ ถือว่าได้ ถือว่ามี ทีเดียว แต่ได้มาแล้วแล้ว มันจะหมดไปทางไหน อะไรยังไงนี่ก็ เป็นเรื่องของคุณเลย เพราะมันดูมีทางไปอยู่กับโชคลาภนี้นะคะ มีทางออกอะ มันได้มามันพร้อมออกอะนะคะ โอเค ต่อมามาดูเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ เอ่อ ราชินี ไม้เท้านะคะ สามไม้เท้านะ สี่เหรียญนะคะ หนึ่งไม้เท้านะ ถือว่า เดือนนี้อุบัติเหตุ อ่า ไม่มี ไม่มีอะไรให้น่าห่วงเท่าไหร่นะ เรื่องสุขภาพก็ถือว่าโอเคดี อ่า ดูแล้วไม่ อ่า ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก อาจจะแบบว่ามีบาดเล็กๆน้อยๆ เลือดออกอะไรอย่างเงี้ย แนวๆนั้น ไม่ได้เรื่องใหญ่ ถือว่าสุขภาพและอุบัติเหตุโอเคนะคะ ไม่มี รอดปลอดภัยเนาะ ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ